ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ น ที่ออกไปข้างนอกคุณแม่ค่ะร้อนมาก
ทำไมอ่ะ
อยากกินของหวานๆเย็นๆชื่นใจชื่นใจได้ไหมเหมือนน้ำตาลตกไงไม่รู้
ดีเห็นไหมพอเล่น ตกแค่น้ำตาลใช่ไหม
จิตก็ตกด้วยค่ะตอนนี้
อ๋อจิตตกด้วยมาเอามาเผอิญว่าเมื่อกี้ขับรถเข้ามาหน้าปากซอยค่ะใกล้ๆสตูเรานี่เองคุณแม่เห็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนซื้อมาจัดหนักเลยเชิญชิม
ค่ะ ทำไมคุณแม่ใจดีอย่างนี้ล่ะ
นี่แล้วดูนี่เป็นลูกๆน่ารัก
โอ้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 อะไรอ่ะ
นี่เป็นลูกกลมๆพี่ตั๊กน่ารักน่าเอ็นดู
มันคืออะไรลูกกลมๆนี่คืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วุ้นไงวุ้นไงนี่
แต่ทำเป็นอย่างนี้เหรอ
อ๋อเป็นวุ้นเหรอ
พุดดิ้งไงพุดดิ้งไม่ใช่วุ้นพุดดิ้งพุดดิ้ง
เอออร่อย
เฮ้ยแต่ทำเป็นอย่างนี้น่ารักเนาะ
แล้วรสชาติมันจะเหมือนพุดเดิ้ลไหมคุณแม่
อร่อยมาก อร่อยมากเลยอร่อยมาก
อร่อยไหม
แต่หนูชอบที่ทำเป็นแบบเป็นกลมๆอ่ะไม่เหมือนใครอ่ะ
รู้ไหม น่ารักไหม
ใครทำอ่ะคุณแม่
อร่อย อยากจะบอกว่าคนทำขอภูมิใจนำเสนอมากขอเท้าความนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเผอิญว่าเราเนี่ยรู้จักกับเชฟเป็นเจ้าของร้านนะ พี่โยชื่อพี่โยแล้วก็พี่ตู่เรารู้จักกันมานานแล้วคุณผู้ชมค่ะและนี่เป็นผลิตผลของลูกสาวอายุ 13 ปีจุดเริ่มต้นก็คือการทำฝึกขนมนี่แหละแต่ใครจะไปรู้ว่าการฝึกทำขนมเล็กๆน้อยๆของน้องจะสามารถเป็นอาชีพและตอนนี้ช่วงโควิดถือว่าช่วย ทั้งคุณพ่อช่วยทั้งคุณแม่หารายได้อีกทางด้วยคุยกับเขาหน่อยไหม
อยากเจอเลยอะคุณแม่
อยากคุยกับเขาหน่อยไหมขอต้อนรับคุณแม่ตู่และน้องอายุมิค่ะ สวัสดีพี่ตู่และอายุมินะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยคนนี้เหรอคะ
มา ใช่คนนี้
โอ้โห
13 ขวบแล้วใช่ไหมลูก13ขวบแล้ว
กำลังวัยรุ่น
ตะกี้ป้าได้ชิมลูกไอ้ที่มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยหนูคิดเองเหรอลูกเหรอ
เนี่ย
มีคุณ
เพื่อนของคุณแม่มาสอนให้ค่ะ
เพื่อนคุณแม่เขามาสอนให้
ใช่
โลโก้ใครออกแบบให้ลูก
หนูค่ะ
เก่งมาก
อุ้ยเหรอ
เก่งมากเลย
เก่งจังเลยอ่ะจริงๆแล้ววัย13นะแม่นะวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีโลกส่วนตัวของเขานะคุณแม่ไปทำยังไงอ่ะถึงให้อายุมิเนี่ยลุกขึ้นมาทำของขายทำขนมเงี้ย
ใช่
อ๋อคือจริงๆก็อย่างที่ทราบนะคะที่บ้านเราจะมีร้านอาหารอยู่แล้วนะคะก็คือแบบ เลิกเรียนมาเขาก็ทานข้าวเสร็จทำการบ้านแล้วก็จะช่วยงานในร้านก็คือแบบถ้าลูกค้าเยอะก็ช่วยเสิร์ฟช่วยรับเมนรับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แม่เองเนี่ยแม่ทำขนมเค้กขายในร้านแล้วก็มีทำส่งร้านกาแฟค่ะแล้วก็ เป็นความกรุณาของคุณครูที่โรงเรียนนะคะก็ช่วยสั่งแบบพวกเวลาเขาจะไปสัมมนาไปพาเด็กไปทัศนศึกษาข้าง
อุดหนุน
ทัศนศึกษา
นอกแล้วสั่งออเดอร์แบบเยอะมากแล้วเราไม่ได้เป็นร้านเบเกอรี่แบบใหญ่ๆไม่ได้มีแบบ ทีมที่ว่าจะทำขนมเยอะๆก็คือปกติแล้วแม่ทำคนเดียวทีนี้พอโรงเรียนสั่งมาแบบเยอะมากก็ต้องพอยังไม่เลิกเรียนวางกระเป๋าทานข้าวเสร็จก็จะต้องมาช่วย
ค่ะ
เห็นบอกว่าเขามีเป้าหมายชัดเจนมากช่วงปิดเทอมเนี่ยเขาตั้งใจเลยว่าเขาจะต้องทำวันละ1 เมนูทำไมถึงตั้งใจขนาดนั้นนะลูก
เพราะว่าแบบว่าอยากกินอยากกิน บางอย่างซื้อมันก็แพงมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำเอง
เด็กทุกวันนี้คือเขามี YouTube เป็นครูเขาก็จะมีความแบบนั่นของเขาแล้วเขาก็จะแบบอุ้ยอยากลอง
เขาทำแล้วเขาสนุก
เขาสนุกใช่ค่ะแล้วแม่ก็คือปล่อยเลย
แม่แต่หนูชอบ ที่เขาพูดตรงไหนบ้างอยากกินนู่นอยากกินนี่แต่แบบมันแพง โหฟังไว้มั่ง
อันนี้เมนูแม่หรือเมนูลูกอันเนี้ย
อันนี้คุณแม่ทำก่อนแล้วก็มาสอนหนู
ของคุณแม่ มาสอนหนูและอันนี้ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่
ด้วยนี่
แอบขโมยกินไปอันนึง
อ้าว
ใส่ปากไปคุณแม่โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นคะ
เหมือนปลาอย่างก็กินฝุ่น
ทำไมอ่ะมันละลาย
เพราะมันเหมือนละลายในปากมันนุ่มอันนี้คือชมนะ ชมปากก็ชมปากก็ชม
มันนุ่ม
มันนุ่มอ่ะมันละลายในปากเลยคุณแม่ทำยังไงอ่ะ
ไหนดูซิ ไหนดูซิหวายชิ้นกำลังดี
จริงๆอันนี้ทำง่ายนะคะน้องลูกสาวคนเล็ก9 ขวบเขาก็ทำได้นะคะ
อ๋อเหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อน
เจ๊ลองสิ
ชิ
ค่ะค่ะ
อร่อยอร่อยนุ่มนุ่มมาก
ฟฟ่อนกินกับกาแฟอร่อยมาก
อ่ะคุณแม่อ่ะว่าจริงไหมนุ่มไหม
นุ่มไอ้ที่พุดดิ้งพี่ตั๊ก
เนี่ย
พุดดิ้งเลย
จ๋าเชิญค่ะ
ทำไมถึงสนใจมาทำ
รสชาติดีมาก
พุดดิ้งมะพร้าวอายุมิ
ตอนนั้นคุณแม่ก็มาเอาให้ชิมก่อนนะคะแล้วก็ทีนี้คุณแม่ก็ถามว่าอยากลองทำไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดให้เขามาสอนนะต้องทำขายนะอะไรเงี้ยหนูก็
จ้ะ
อ๋อ
เลยตกลงแต่ว่าต้องเป็นหลังปิดเทอมเพราะว่าหนูการบ้านเยอะห้องหนูเรียนหนักค่ะ
เรียนหนักเนาะ
อ๋อ
แล้วเขาตอนที่เขามาสอนนะลูกหนูเรียนนานไหม
เอาแม่ชั่งน้ำตาลก่อน
ก็จริงๆมันก็ทำกันเป็นวันเลยอะค่ะ
เอาแม่ชั่งให้
ก็คือวันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้เหรอลูก
อันนี้หนูเตรียมจะทำแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเพื่อนแม่มาสอนนี่ต้องเสียค่าสอนไหมแม่
ไม่เลยค่ะปกติคนอื่นนะเขาเก็บแต่ว่าน้องอายุเมียเขาไม่เก็บ
อ๋อ อ๋อน่ารักจังเลย
ค่ะ
พอลูกสาวทำเป็นปุ๊บเนี่ยคิดเลยไหมว่าจะให้เขาทำขาย
ใช่ค่ะ
อืม
ตอน
ตอน
ตายแล้ว
แรกก็ไม่ได้ว่าจะทำขายแต่แบบ
อื
พอเขาทำแล้วเราก็เอาให้ลูกค้าชิม
ม
นี่เขาให้มาสัมภาษณ์มาดิวขอของกลับบ้าน
อายุมิแสดงว่าหนูเป็นคนที่ชอบทำพวกขนมอยู่แล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เขาชอบอยู่แล้วด้วยเนาะใจรักด้วย
ถ้าใจเขาไม่รับนะยังไงเขาก็ไม่เอาเด็กๆ
ว่ะใช่
อายุมิเลือกมะพร้าวยังไงลูกคะ
เพราะวัย
ใช้มะพร้าวหอมอะค่ะ
มะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอมเหรอลูกเหรอ
ค่ะ
มะพร้าวที่ลูกเลือกมาอย่างเงี้ยสมมติน้ำมันเปรี้ยวอย่างงี้ลูกทำไงอะ
ต้องเติมน้ำตาลเข้าไปเพิ่มอะ
โอ้ก็มีวิธีแก้
โอ้เห็นไหมเขารู้เขาเรียนมาหมดแล้ว
แต่ส่วนใหญ่ก็คือต้องไม่ให้ค้างคืนนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเปรี้ยว
ซื้อมาสด
มันจะเปรี้ยว
ถึงจะอายุแค่ 13 ปี แต่น้องอายุมิตั้งใจทำขนมอย่างจริงจัง แม้ว่าพิธีกรของเราจะชวนคุยเท่าไร แต่อายุมิก็มุ่งมั่นทำขนมต่อแบบไม่หยุดเลยค่ะ เพราะใส่ใจแบบนี้นี่เอง คุณพ่อโยจึงเห็นความตั้งใจของลูกสาว ก็เลยทำคลิปวิดีโอโปรโมทขนมด้วยเลยไปดูกันว่าน่ารักขนาดไหน
พุดดิ้งไข่มุกมะพร้าวอ่อน สดใหม่ทุกวันไม่ใส่สารกันบูดค่ะ
ตั้งแต่มีนามาเลยใช่ไหมตั้งแต่เริ่มทำตั้งแต่โควิดมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ช่วงแรกก็ยังแบบพอดีเรียนปุ๊บมันก็จะโดนเคอร์ฟิวพอดีใช่ไหมคะก็โอเคให้เขาซ้อมมือไป 2-3 รอบแล้วระหว่างนั้นแม่ก็ตะเวนแจกบ้างแล้วก็ลูกค้ามาซื้ออาหารก็
ชิม
แถม
แจกไปคนละถ้วย2ถ้วยละ
ให้ชิม
ใช่ค่ะแล้ว
คอมเมนต์มาหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ไม่คอมเมนต์ค่ะส่วนใหญ่ก็บังคับให้เขาเปิดชิมตรงนั้นเลยเขาจะได้ซื้อกลับบ้าน
โอ้โห มันเป็นแผนการตลาดค่ะคุณขา
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาออกไปแล้วไกลนะคะ
เออ
เห็นคุณแม่ตู่และน้องอายุมิเล่าเรื่องขนมอย่างอารมณ์ดีอย่าเพิ่งคิดว่าเขาทำมาแบบเล่นๆนะคะเพราะว่าพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนของอายุมิสามารถช่วยพยุงร้านอาหารญี่ปุ่นของครอบครัวไว้ได้ในช่วงโควิดนี้เลยค่ะตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาคนสั่งอาหารที่ร้านน้อยมากค่ะจนพ่อกับแม่ถึงกับเครียดเลยนะคะนำเงินเก็บทั้งหมดมาพยุงร้านไว้ค่ะโชคดีมากๆเลยที่ขนมของน้องออเดอร์ปังสุดๆกลายเป็นของขายดีประจำร้านไปแล้วช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมมาชิมอาหารญี่ปุ่นร้านโอไฮโยกันค่ะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าบ้านนี้เขาเลี้ยงลูกยังไงน้องๆถึงมีความรับผิดชอบทั้งเรื่องเรียนและเรื่องช่วยงานพ่อแม่ค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส ปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน
วันนี้ผู้หญิงทำมาหากินมีแขกรับเชิญเป็นเด็กวัย 13 ปีเท่านั้นค่ะน้องอายูมิลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นที่ใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมมาทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนโดยขายในร้านอาหารญี่ปุ่นของครอบครัวนะคะเพราะโควิด -19 ค่ะคุณผู้ชมทำให้พุดดิ้งกลายเป็นรายได้หลักของร้านไปแล้วคนสั่งเยอะเลยและตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาชิมพุดดิ้งแล้วก็ชิมอาหารญี่ปุ่นร้านโอไฮโย
ต้องบอกว่าปิดเทอมไม่กี่เดือนทำเป็นเรื่องเป็นราวคุณผู้ชมตอนแรกจะทำแค่หารายได้ลงกระเป๋าตัวเองแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะลามปามไปถึงหาเงินให้ช่วยเหลือทางร้านเรียบร้อยเป็นช่วยเหลือครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยเดี๋ยวเรามาถามคุณพ่อดีกว่าเจ้าของร้านโอไฮโยนะคะและน้องซากุระน้องคนเล็กใช่ไหมลูกเอาขอต้อนรับทั้งสองท่านเลยค่ะ
ค่ะ
นี่โอ้โห นี่คืออาหารจากร้านโอไฮโยนะคะเด็กๆหิวไหมลูก
หิวค่ะ
เอาเลยเอาเลยลุยเลย จากร้านตัวเองจะมากินเลยจ้ะ ในช่วงโควิดในช่วงโควิดเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ ครับ ก็พูดตรงๆนะครับแย่มากครับ
แย่มากใช่
ครับ ลูกค้าหายไปหมดครับเดือนมีนาเนี่ยของกรุงเทพก็หนีไปต่างจังหวัดมั่งหรือว่าบางคนก็จะซื้อหมูไข่ถุงอาหารไว้ที่บ้าน
ตุนไว้ใช่
ก็คือ ไม่ออกไปกินข้าวใช่ไหมครับลูกค้าหายไปมากกว่า
ข้างนอก
90% นะครับครับ
โอ้โห ตอนนี้เริ่มยังคะเริ่มเปิดได้แล้วหรือยัง
ครับตอนนี้เริ่มเปิดได้แล้วลูกค้าก็ค่อยๆกลับมาแล้ว
ค่อยทยอยแต่ต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึง
ครับผม
ต้องอดทน
ค่าใช้จ่ายเดือนเดือนหนึ่งเยอะไหมคะ
ก็เยอะพอสมควร
แล้วเราลดค่าใช้จ่ายยังไงช่วงโควิด
ค่าเช่านี่ไม่ได้ลดนะคะค่า
จ่ายเต็ม
ค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำพอดียังเยอะอยู่เพราะว่าพอขายไม่ได้คุณโยก็พาลูกน้องรื้อสต็อกล้างทุกสิ่งอย่างรื้อครัวรื้ออะไรคือเอาออกมาผึ่งมาตากมาอะไรถือโอกาส
เพื่อเตรียมตัวรอ
cleaning ใช่เพราะฉะนั้นค่าน้ำนี่ไม่ลงเลยเพราะใช้เยอะมากค่ะแต่ว่าค่าไฟก็ลดลงเพราะว่าพอไม่ได้เปิดร้านแอร์ก็ไม่ได้เปิดแต่ว่าก็เราก็ยังต้องสต็อกของเพราะว่ามันยังมีขาย Delivery บ้างทีลูกค้าก็ไลน์มาสั่งเราบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีลงกับ Delivery บางเจ้าแต่มันได้แค่บางเจ้าเท่านั้นที่เราจะแบบทำได้เพราะ มันจะมีคอมมิชชั่นค่อนข้างสูงใช่ไหมคะใช่ค่ะลูกน้องก็ยังต้องเลี้ยงกันอยู่แต่ก็แบบ ยังโชคดีว่าเขาก็น่ารักว่าถ้าเจ๊ไม่ไหวก็คุยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
พี่โยกับพี่ตูบอกกับเราค่ะว่าศึกโควิดครั้งนี้หนักหนาจริงๆเพราะแทบไม่มีรายได้เข้าร้านเลยค่ะเป็นมากว่า3 เดือนแล้วถึงกับต้องเอาที่ดินไปจำนองมาพยุงร้านค่ะโยซังเองก็หวังว่าการออกรายการครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่ร้านโอไฮโยสามารถกลับมาขายดีได้อีกครั้งค่ะ
เจอวิกฤตแบบนี้มีอย่างหนึ่งที่พี่โยบอกคือเราต้องอดทนและเราก็จะผ่านมันไป
พุดดิ้งลูกสาวเนี่ยได้มาช่วยครอบครัวได้เยอะไหม
ช่วยค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ไหม
ช่วงแบบช่วงโควิดเลยเนี่ยไปช่วยได้เยอะเลยค่ะเพราะวันหนึ่งออกเป็น100ถ้วยเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ก็คือ ตรงนั้นเนี่ยคิดว่าใครๆก็มันเครียด คือไม่คิดจะกินอาหารญี่ปุ่นนะฮะคิดว่ากินแต่อาหารไทยที่ง่ายๆนะผักกะเพรามาม่ามันอะไรอย่างเงี้ย
บางทีคนคิดแบบว่าอาหารญี่ปุ่นแพงบางทีคนไม่กล้า
ใช่ครับถ้าเราเครียดนะมันก็อยากกินอาหารหวานๆใช่ไหมครับของหวานเนี่ยก็เลยเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยพุดดิ้งอ่ะเนาะขายดีก็ดี อายุมิช่วยทำเยอะๆเราก็ช่วยโฆษณามันอะไรมันดังขาย
ช่วยกันกับข้าวอาจจะไม่ได้เด่นในช่วงนี้ก็มาเด่นในเรื่องของพุดดิ้ง อีกหน่อยเนี่ยจะเด่นทั้งกับข้าวเด่นทั้งเบเกอรี่ที่คุณแม่ทำอะไรเงี้ย
คุณแม่มีอะไรบ้างอาหารญี่ปุ่นที่
วันนี้มีอะไรบ้างคะพี่โยนำอะไรมาบ้างคะอันนี้คือต้ม
หัวปลา
ต้มค่ะซีอิ๊ว
หม้อไฟนะ
หม้อไฟซากุระอะไรดีลูก
ปลาซาบะย่างซีอิ๊ว
ใช่ค่ะและนี่อะไรคะ
ซากุระจะทำอะไรอ่ะซากุระจะทำอะไร
เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
นี่ขนาดมาจากร้านเขาแท้ๆ
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อค่ะ
ไม่เบื่อหรอก
เอาเลยลูกตามสบาย
เพราะว่า
บางทีก็ทำอาหารกินเอง
ใครทำ
ซากุระทำเองได้
หนูทำเองค่ะ
ครอบครัวนี้สอนลูกน่ารัก
สอนลูก
ช่วยตัวเองได้
อะพี่โย
ผมไม่ชอบห้ามทำนี่นั่นโน่นนะครับ
ไม่ห้าม
ไม่ชอบ
ก็คือถ้าเขาอ่ะอยากทำพวกเราก็อยากจะช่วยนะช่วยให้ทำเป็น
ปล่อยให้ทำแล้วก็สอนเขาด้วย
ตีลูกไหมพี่ตู่ตีไหม
คนเล็กจะโดนบ่อย
เพราะอะไรโดนด้วยเหตุผลอะไรคะ
คนเล็กนี่เขาก็จะมีความดื้อเยอะค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
ร้านอยู่ที่ไหนคะพี่
ถนนโชคชัย4นะฮะระหว่างซอย 61 63 นะครับ
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นศูนย์การค้าเออร์เบิร์นสแควร์ค่ะใกล้มหาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
พี่ตู่จ๋าแล้วเบเกอรี่ล่ะคะถ้ามีคนสั่งก็ทำใช่ไหม
ค่ะ
อยากจะแวะไปให้กำลังใจเด็กๆนะไปชิมขนมของน้องๆก็สามารถแวะไปได้
มีทั้งเบเกอรี่อาหารญี่ปุ่นนะแล้วก็พุดดิ้งโอ้โหมีให้เลือกเลยเยอะแยะเลย
ซูชิก็มีนะเนี่ย
มีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเบรกให้ซากุระได้รับประทานอาหารอย่างอร่อยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจอกันสักครู่เดียวค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคำถามในใจว่าเอ๊ะคนที่นั่งข้างๆเชนนั่นน่ะภรรยาเขาหรือเปล่า เฉลยเฉลยเฉลย
เป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันนะครับช่วงหนึ่งที่เราเลิกร้องเพลงใช่ไหมเขาไปเป็นพิธีกรอยู่ช่วงหนึ่งก็มารู้จักพี่บีวันหนึ่งเขาไปเปิด Facebook ผมแล้วก็อุดหนุนครีมนี้ขึ้นมา ก็เลยวันนี้ก็เอามาแบบว่าบอกความรู้สึก
ไปถูกใจอะไรคะคุณบี
ก็คือปัญหาของผิวของเราเองเนี่ยแหละค่ะเข้า 30 ปลายๆเข้าไปแล้วเนี่ยคือแน่นอนว่าผิวเรื่องของความหมองคล้ำเรื่องของความไม่ชุ่มชื้นของผิวเนี่ยคือไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีครั้งหนึ่งถ่ายรูปกับเพื่อนเยอะๆอะเนาะแล้วทำไมเฮ้ยในรูปเรามีริ้วรอยอยู่คนเดียวเพื่อนเขาไม่มีเพื่อนจะบอกว่าเราตัวเล็กสุดให้เราเซลฟี่
ล่าสุดเป็นไงฮะ
ชัด
พังค่ะ ไม่รอดเหมือนกันคือผิวหน้าเนี่ยเป็นขุยทั้งหน้าเลยมันแห้งไปด้วยอะค่ะแล้วก็รวมไปถึงความหมองคล้ำนี่จะได้เห็นรูปนี้เลยคือไม่ได้ลงโซเชียลเลยนะคะ
ทำไมถึงเลือกที่จะโทรไปหรือไปซื้อโดยตรงจาก
คือวันนั้นน่ะหาผลิตภัณฑ์เยอะมากเล่น Facebook ไปอ้าวคุณเชนกำลัง unbox เจ้า Milk Premium Set ตัวนี้อยู่
ในโลกออนไลน์เนี่ยเรามี item อะไรดีเราจะ unbox ก็จะเปิดแล้วก็ไลฟ์
ดูว่าอุ๊ยเขาบอกว่าเป็นครีมอาบน้ำนมแบบนี้ค่ะน้ำนมมันน่าจะให้ความชุ่มชื้นเราได้พอฟังแล้วเป็นพรีเมียมด้วยมันน่าจะเป็นขั้นที่แบบว่าเข้มข้นแล้วเราก็แห้งแบบแห้งสุดเหมือนกันเข้มข้นสุดมาช่วยอย่างเงี้ยมันก็น่าจะดีก็เลย
เดี๋ยวผมจะเล่าที่มาคือตัวนี้ไม่ได้มาแบบว่าอยู่ๆก็มาหรืออยู่ๆก็ผลิตนะเราก็ไปทำ research ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งอามาโดเนี่ยจะทำ skincare ตัวที่2ซึ่งจริงๆเราเคยทำตัวโกคาเวียมาแล้ว ก็ไปทำ research ผลโหวตออกมาว่าเขาอยากให้อามาโดเนี่ยทำเซตครีมนม คนไทยเนี่ยจะชอบบ่นว่าอะไรดีๆอ่ะส่งออกนอก ซึ่งตัวนี้มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าอันเนี้ยทั้งคนจีนทั้งยุโรปอ่ะหิ้วกลับบ้านกันละเนระนาดเลย ถ้าเกิดว่าเหมือนเราทำหนังเนี่ยเพื่อประกวดฮอลลีวูดเนี่ยอันนี้ก็เป็นครีมเหมือนที่อามาโดเนี่ยทำล่ารางวัล5ตัวนี้จะมีส่วนผสม 2 ตัวที่ผสมอยู่นะครับได้รางวัลในระดับยุโรปมาแล้วก็เอเชียมา 2 ตัวนะฮะแล้วก็มีส่วนผสมนะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A C E F มีสาหร่ายทะเล มีดอกเดลิลลี่นะครับแล้วก็มีสารสกัดจากข้าวซึ่งข้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าไป search ใน Google นะมันเป็นศาสตร์ของ anti aging อยู่แล้ว วันนี้มันเป็นเทรนด์เลยว่าทุกอย่างต้องจบในเซตเดียว อันนี้มีทั้งหมด 5 ขวด อันนี้เป็น cleansing นมก่อนที่เด็ดของเราคือเราชโลมไปใช่ไหมมันก็จะล้างเครื่องสำอางล้างฝุ่นล้างอะไรออก แล้วพอล้างน้ำเปล่าออกอ่ะมันจะไหลลงมาเป็นน้ำนมเลย ที่นั้นก็จะเป็นสบู่น้ำนมจะทำให้การอาบน้ำนานขึ้น เพราะมันสุนทรีมันได้อาบน้ำนม นี่แหละเป็นตัวที่เราได้รางวัลคือครีมน้ำนมครับเป็นน้ำนมเข้มข้นครับ ใช่เราโดนทั้งแดดเดี๋ยวเข้าห้องแอร์ผิวมันแห้งใช่ไหมตัวนี้เป็นน้ำนมเข้มข้นนะครับเป็นโลชั่นทาผิวซึ่งมันจะชุ่มชื้นมาก ตัวนี้คือเหมาะกับใช้กับสามีหรือว่าให้ลูกช่วยเป็นสครับน้ำนมเราอยู่ในเมืองร้อนชอบวิ่งเข้าห้องแอร์แล้วก็เดี๋ยวไปออกไปตากแดดร่างกายเนี่ยมันจะสร้างไขขึ้นมาก็คือสุดท้ายมันเลยเป็นขี้ไคลผมการันตีเลยว่าถ้าขัดออกมาเนี่ยจะเห็นขี้ไคลของตัวเองระยะประชิดเลยนะครับตัวสุดท้ายนี้ภูมิใจเดี๋ยวขอป้ายไปกิมมิค
เอา face shield ออก
ครีมมาร์กน้ำนมเข้มข้น อันนี้คือพอกทั้งหน้าได้เลยนะ ไปฝานมะเขือเทศ หรือฝานแตงกวาโปะลูกตาแล้วนอนไปเลย 30 นาทีแล้วตื่นมาล้างออก เป็นเซตที่เราตั้งใจทำมากๆนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะคนวัย 40 ถึง 50 เนี่ยปัญหาทางผิวหนังเนี่ยเขาจะเป็นปัญหาเดียวกัน ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยบ้างเป็นเรื่องหมองคล้ำ
พอหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช้คืออย่างแรกที่ชอบนะคะเพราะว่าเป็นคนใช้ชีวิตเร่งรีบปัจจุบันนี้คือจะหาครีมแต่ละอย่างมาโปะอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าใช้เวลานาน แต่ว่าเนี่ยแค่อาบน้ำก็คือการบำรุงแล้ว แค่ล้างหน้ามันก็ชุ่มชื่นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือใช้ทุกวันทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกเลยว่าผิวเราดูดีขึ้นแล้วคือหน้าเนี่ยแลดูกระจ่างใสตัวมาสก์ตัวนี้ค่ะรู้สึกได้ในครั้งแรกที่ใช้
มีเพื่อนแล้ว
นาลีเขาขอซื้ออีกกระปุกครับกระปุกเดียวไม่พอเนี่ยได้แค่นี้เอง
ตอนนี้เนี่ยวิมั่นใจคือหน้าสดถ่ายรูปได้เจอเพื่อนได้ไม่กลัวใช่
โปรโมชั่นดีกว่า เวลาอามาโดเนี่ยออกสินค้าใหม่เนี่ยจะมีนิสัยอย่างหนึ่งเลยที่กรรมการหรือว่าผู้ตรวจสอบหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยจะชอบว่าผมตลอดคือขายราคาแทบจะเป็นต้นทุนแต่นี่เป็นความตั้งใจเพราะว่าเวลาเราเปิดสินค้าใหม่เราอยากให้ได้ใช้แบบว่าทดลองก่อนแล้วถ้าชอบกันเนี่ยในอนาคตค่อยมาอุดหนุนราคาปกติก็ได้ตัวนี้เราขายอยู่ที่ในช็อปของเราเนี่ย 2,990 บาทถ้าซื้อ2เซตมันคือ 5,980 ใช่ไหมครับวันนี้ถ้าคุณซื้อ2เซตเนี่ยค่าส่งฟรีอยู่แล้วเปิดราคาเลยนะครับ 1,590 บาทเท่านั้น 2 เซตเลย แล้วก็ถ้าซื้อ
ได้ไป2 เซต
2 เซตเลย ช่วงนี้เนี่ยต้องออกไปใช้ชีวิตด้วยก็เอาสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยไปฉีดอีก 4,000 ครั้ง ขวดละ1,000 ครั้งนะครับ100 มิลลิลิตร
ให้4 ขวดเลย
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ จดเบอร์ดีๆเลยนะฮะที่ 027668899 นะครับหรือ Line @amado99 นะครับโทรมาบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรยังไม่ต้องโอนเงินพนักงานจะเอาครีม 2 กล่องนี้ พร้อมสเปรย์4 ขวดไปดูหน้าบ้าน นิ่งนองมาส่งแล้วจากอามาโดเองเลย แล้วค่อยจ่ายเงินสด 1,590 บาทเท่านั้นที่หน้าร้านเราที่เดอะมอลล์บางกะปิ ใช่ครับ
เที่ยวได้ไหม
ได้เลย เปิดมา 3 ปีแล้ว อย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเราขายแต่คอลลาเจน
เล็บมาเพียบ
แต่ว่าจริงๆเรามีสกินแคร์ด้วยนะฮะ เวลาเรามีโปรโมชั่นแรงๆ แบบที่ให้ในวันนี้คนก็จะต่อแถวกันยาวไปหน้าร้านเลย
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะคะ ยิ่งเฉพาะเนี่ยอายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยอย่าปล่อยให้ผิวของเราเนี่ยร่วงโรยไปเรามีของดีๆ แบบนี้อยู่ตรงหน้านี้แล้วอะที่จะมาช่วยให้เราดูสดใสขึ้น พอเราดูดีขึ้นมันจะมีความมั่นใจขึ้น
เชนบอกว่าต่างประเทศนักท่องเที่ยว
กลับไป
กลับบ้าน
ใช่
เราอยู่ในบ้านเราจะไม่หยิบไม่จับมาใช้เหรอแล้วราคาโปรขนาดนี้โปรคือ
ทั้ง 2 กล่องเนี่ยนะครับจากปกติกล่องละ 2,990 หรือซื้อ 2 กล่องคือ 5,980 วันนี้โปรเปิดตัวนะฮะครั้งแรกนะครับจ่ายเพียง 1,590 บาทนี่ทาได้ 2-3 เดือนเลยนะฮะแล้วก็แถมฟรีสเปรย์แอลกอฮอล์อีก 4 ขวดนะครับถ้าสนใจแล้วนะครับโทรมาได้เลยที่ 027668899 นะครับย้ำเบอร์นะฮะจดไว้ก่อนก็ได้นะครับสะดวกให้โทรมานะฮะหรือว่าถ้าเขินไม่กล้าคุยโทรศัพท์ <laughs> Line แอดนะฮะ @amado99 AMADO 99 นะครับซึ่งอันนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยเหลือเซตละ700 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีงบจำกัดนะฮะแล้วอยากจะอุดหนุนจริงๆชอบใน Amado จริงๆ1กล่องเราก็ขายนะแต่ขายที่ราคา999 บาท
โทรมาที่
027668899 หรือ Line @amado99 นะครับ
วันนี้ขอบคุณบีและขอบคุณเชนมากค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอามาโดครับผม
ลาป่วยอยู่เป็นนิดลากิจอยู่เสมอนายเผลอก็นั่งหลับกลับก่อนเวลาแต่บ่นว่าเงินเดือนทำไมไม่ขึ้นสักที
เวลาหมดเวลานะคะไว้เจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลา บ่ายโมง 15 นาทีทางช่องวัน31วันนี้ลาไปก่อนจ้า
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ